ครูหมอนอิง ผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งออกมาโพสต์ความรู้สึก ร่ายยาวแบบนี้ ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับซ่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราว เกี่ยวกับ ครูหมอนอิง แล้วก็ครอบครัวอีหล่าน้อยเฮา เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่าเนาะครับผม ซึ่ง ต้องบอกว่าครูหมอนอิงนะครับผมเนาะผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งหรือพี่หมอนอิงของอีหล่าน้อยเฮา ได้ออกมาโพสต์ ร่ายยาวพี่น้อง ขอบคุณนะครับผมเนาะอ่าครอบครัวอีหล่าน้อยและขอบคุณ อ่าผู้ที่ให้โอกาส ครูหมอนอิงได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ของครูหมอนอิงนะครับผมพี่หมอนอิงของแท้ ว่า ได้ฤกษ์เปลี่ยนแหวน ขอขอบพระคุณครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ขอขอบพระคุณแม่หน่อยนะคะ มอบแหวนวงนั้นให้พี่หมอนอิง และบอกสอนให้รู้จักเก็บออมในรูปแบบของทอง จริงๆ พี่เป็นคนไม่เคยใส่ทองเลย เคยบอกแม่หน่อยว่าไม่กล้าใส่กลัวคนมองว่าอวด แต่แม่หน่อยสอนพี่ว่าแม่ไม่ได้ใส่ แม่ไม่ได้ให้ใส่อวดใคร แต่ให้หัดเก็บออมเงินในรูปแบบของทอง ให้ยามยากยามลำบากหนูจะมีเงินก้อน ในตอนฉุกเฉินและมันราคาขึ้นตลอด พูดจบแม่หน่อยก็ซื้อทองตั้งต้นให้พี่หมอน และหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยสร้อยทอง แม่บอกว่าหนูจะเอาไปเพิ่มไปเปลี่ยนลายหรือเปลี่ยนเป็นเงิน แม่ไม่ว่าทั้งนั้นแม่ให้นะ ซึ่งสำหรับพี่มันคือเงินเยอะมาก และได้แนวคิดใหม่จากแม่หน่อย พี่จะพยายามเก็บออมตามที่แม่หน่อยสอนค่ะ และที่สำคัญ พี่หมอนอิงขอขอบพระคุณบอสโจที่ตัดสินใจเลือก ช่วยพี่หมอนอิง ในวันนั้นจนพี่มีวันนี้ ขอขอบพระคุณซ้อนุช ย่าสุภาพ ป๋าอำนาจ แม่บีพ่อนนท์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เปลี่ยนชีวิตพวกเราค่ะ ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC น้องอุ๋งอิ๋งและสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ให้โอกาสพี่หมอนและเอ็นดู พี่หมอนอิงขนาดนี้ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ทำชีวิตให้พี่หมอนอิงเปลี่ยนไปขนาดนี้ ขอบพระคุณค่ะนะครับผมเนาะซึ่งทางครูหมอนอิงก็ได้ออกมาโพสต์พี่น้อง อ่า ขอบพระคุณครอบครัวอีหลาน้อยเฮาขอบพระคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋ง ขอบพระคุณผู้ที่ให้โอกาสนะครับผมเนาะบอสโจซ้อนุชย่าสุภาพปามนาถอ่า เจบีเสียนนท์นะครับผมเนาะที่ฮักและเอ็นดูอ่าทางแม่น้อยเองแล้วก็ครอบครัวของอีหลาน้อยเองที่รักและเอ็นดูและสนับสนุนอ่า support นะครับผมเนาะทางพี่หมอนอิงบอกสอนพี่หมอนอิง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะครับผมเนาะผมผมเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับ ไม่ได้มองหมอนอิงเป็นแค่ผู้ติดตามแล้วนะครับผมเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับมองว่า พี่หมอนอิงหรือครูหมอนอิง คือส่วนหนึ่งของครอบครัวอีหลาน้อยเฮาไปแล้ว คือส่วนหนึ่งของครอบครัวสาวน้อยไปแล้ว มีน้องอุ๋งอิงที่ไหน งานที่ไหนเฮากะจะเห็นพี่หมอนอิงอยู่ตลอด หลายคนนะครับผมเนาะชื่นชม แต่พี่น้องฮู้บ่กว่าจะผ่านจุดนี้มาได้ครูหมอนอิงกะเจอกระแสดราม่าเจอกระแสลบๆมามากพอสมควร ถ้าใครได้ติดตามอีหลาน้อยเฮาตั้งแต่แรก ตั้งแต่ครูหมอนอิงเข้ามา กะมีกระแสดราม่ามีกระแสโจมตีอยู่ตลอด จนมาวันนี้นะครับผมเนาะพี่หมอนอิงได้พิสูจน์แล้วว่า นี่ล่ะคือ คนที่เหมาะสม ที่จะเป็นผู้ติดตาม ผู้ดูแลอีหลาน้อยเฮา ผมเชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี มองเห็น และเรายังเฝ้าดูยังเฝ้าติดตาม อยู่ตลอดเวลา ความผูกพันนะครับผมเนาะของครูหมอนอิงกับครอบครัวอีหลาน้อย หรือแม้กระทั่งครอบครัวอีหลาน้อยกับครูหมอนอิง ผมเชื่อว่า มันคือว่ามันคือคำว่าครอบครัวจริงๆ กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไปแล้ว หลายคนอาจจะมีคำถาม หรือตั้งข้อสงสัยนะครับผมเนาะว่าถ้าวันหนึ่งพี่หมอนบ่ได้อยู่กับน้องแล้ว จะเป็นแบบใด อันนี้ในอนาคตเราไม่สามารถรู้ได้นะครับผมเนาะว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่เราเห็นทุกวันนี้ เราเห็นแล้วเรามีความสุขไหมพี่น้อง อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความสุขของปัจจุบัน บ่าวอีสานว่ามันจะดีที่สุด มันเป็นอิหยังที่มันทำให้เรามีความสุขด้วย ในอนาคตในวันข้างหน้า เราไม่รู้หรอกว่าใครจะอยู่กับใคร ครูหมอนอิงเพิ่นอาจจะมีเส้นทางของเพิ่นในมื้อข้างหน้า ผมก็เชื่อว่า อ่า ทางครอบครัวอีหล่าน้อยก็พร้อมยินดี หรือครูหมอนอิงจะอยู่กับน้องแบบนี้ตลอดไป ครอบครัวอีหล่าน้อยแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ยิ่งจะยินดี อยากพี่น้องโฟกัสที่ความสุข โฟกัสที่ปัจจุบันกันมากกว่า เรื่องของอนาคตปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ อ่า ก็ดีใจนำครูหมอนอิงล่ะ เราก็ อ่า สนิทกันพอสมควรนะครับผมเนาะ ก็มีการพูดคุย พ้อหน้ากันก็พูดคุยทักทายกัน อ่า สนิทกันพอสมควรกับครูหมอนอิง ก็ดีใจนำน้อง แล้วก็ให้ปังปังไปนำอีหล่าน้อยเราแบบนี้ อ่า อยู่กับอีหล่าน้อยไปโดนโดน หรือถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้อยู่ตลอดไปเนาะครับผมเนาะ อันนี้คือความรู้สึกของบ่าวอีสาน แต่ อ่า ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับอนาคตนั่นล่ะ อ่า อ่า เราไม่ได้ห้ามใคร บ่ได้บังคับไผ แต่ความรู้สึกของเราคืออยากให้อยู่แบบนี้ อ่า อันนี้เราบ่ได้ห้าม บ่ได้บังคับเนาะ อ่า ส่วนในวันข้างหน้าจะเป็นยังไง ให้เป็นเรื่องของอนาคต เป็นกำลังใจให้นะครับผมเนาะ ครูหมอนอิงก็ปังๆไปนำอีหล่า แล้วก็ อ่า ร่ำๆรวยๆ อ่า ประสบความสำเร็จในทุกเส้นทางกันแล้วกัน พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะ การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งบ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ